ตั้งกุญแจรีโมท Ford นะครับ ตัว Next Gen นะครับ เป็นกุญแจแบบพับนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เรียบร้อยนะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายนะครับ ถ้าปิดประตูไม่สนิทก็ จะมีสัญญาณเตือนของระบบรถด้วยนะครับ ว่าประตูปิดไม่สนิทนะครับ สั่งล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกไฟเลี้ยวติดปกตินะครับ รอบคันนะ